ขออยู่ด้วยขอให้เราเป็นพระอุปัชฌาย์ อุปัชฌาย์นั้นแปลว่าผู้เพ่งดูโดยตระหนักคือเพ่งพินิจพิจารณาดูความสมควรหรือไม่สมควร โดยหน้าที่ของเราก็คือเป็นผู้รับรองเธอทั้งสอง นำเข้าสู่หมู่สงฆ์หรือหมู่คณะ เราได้พิจารณาเห็นสมควรแล้ว จึงได้รับว่าปฏิรูปังแปลว่าสมควรแล้วโอปายิกังแปลว่าชอบด้วยอุบาย ปาสาติเอนะสัมปาเททะแปลว่าขอเธอทั้งสองจงได้ยังความประพฤติและปฏิบัติให้ถึงพร้อม ด้วยอาการที่น่าเลื่อมใสเถิด ต่อแต่นั้นเธอทั้งสองได้กล่าวคำรับเป็นภาระธุระของกันและกัน มีคำว่าอัจฉตเคธานิเถโรเป็นต้น ซึ่งแปลเป็นใจความว่า จำเดิมตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป พระเถระเป็นภาระของข้าพเจ้าแม้ข้าพเจ้าก็เป็นภาระของพระเถระเช่นเดียวกัน ภาระนั้นก็คือหน้าที่ที่จะพึงกระทำการอนุเคราะห์สงเคราะห์ต่อกันและกัน ระหว่างหน้าที่ของเธอทั้งสองผู้เป็นสัทธิวิหาริกและหน้าที่ของเราผู้เป็นพระอุปัชฌาย์ หน้าที่ของเธอผู้เป็นสัทธิวิหาริกอันจะพึงกระทำการอนุเคราะห์สงเคราะห์ต่อเราผู้เป็นพระอุปัชฌาย์นั้นก็คือ เธอทั้งสองนั้นจะต้องเป็นผู้ตั้งอยู่ในโอวาทคำสั่งสอนของเรา เชื่อถ้อยฟังคำของเราอันสั่งบอกแนะนำด้วยดีถูกต้องตามพระธรรมวินัยขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าแล้วทุกประการ ส่วนหน้าที่ของเราผู้เป็นพระอุปัชฌาย์อันจะพึงกระทำการอนุเคราะห์สงเคราะห์ต่อเธอทั้งสองผู้เป็นสัทธิวิหาริกนั้นก็คือ แนะนำสั่งสอนตักเตือนส่งเสริมให้ตัวเธอทั้งสองได้ศึกษาเล่าเรียนพระธรรมวินัยในทางพระพุทธศาสนา และอนุเคราะห์สงเคราะห์เธอทั้งสองด้วยปัจจัยสี่คือจีวรบิณฑบาตเสนาสนะและเภสัชเป็นต้น ตามสมควรแก่ความเป็นสมณะสารูป ต่อไปนี้พระสงฆ์ทั้งหมดจะได้ทำการสังฆกรรมอุปสมบท ยกตัวเธอทั้งสองขึ้นเป็นพระภิกษุในทางพระพุทธศาสนา ก็ในการทำสังฆกรรมอุปสมบทนั้นจะต้องมีการสวดยติเรียกว่ายติจตุถกรรมมีพระกรรมวาจาจารย์และพระอนุสาวนาจารย์เป็นผู้สวด และต้องสวดเป็นภาษามคธเป็นภาษาบาลี ชื่อของเธอทั้งสองนั้นเป็นภาษาไทยขัดข้องแก่การสวดธรรมวาจาจารย์เพราะฉะนั้นจะตั้งชื่อหรือฉายาในความเป็นพระในทางพระพุทธศาสนาให้กับเธอทั้งสอง เพื่อให้สะดวกต่อการเรียกขานในทางพระพุทธศาสนาสืบต่อไป โดยรูปที่หนึ่งนั้นจะให้ฉายาว่า จะให้ฉายาว่าปภากโร รับว่าอามะพันเต
อามะ ภันเต
ปภากโรแปลว่าผู้กระทำซึ่งรัศมีหรือแสงสว่าง รูปที่สองจะให้ฉายาว่าตปะสีโล
อามะ ภันเต
แปลว่าผู้มีศีลคือความเพียรหรือผู้มีศีลอันเป็น ผู้มีศีลแห่ง ใน ผู้มีศีลเป็นปกติปกติ ศีลนะครับแปลว่าปกติแต่ตบะนั้นแปลว่าความเพียรนะเมื่อพระกรรมวาจาจารย์และพระอนุสาวนาจารย์ท่านสวดถามถึงชื่อเธอทั้งสองเป็นภาษามคธว่า กินดาโมสิ แล้วพึงตอบท่านเป็นภาษามคธเช่นเดียวกันว่าอหังพันเตอหังพันเตปภากโรนามะอหังพันเตตปะสีโลนามะดังนี้รับพร้อมกันว่าอามะพันเต
อามะ ภันเต
แปลว่าข้าแต่ท่านผู้เจริญข้าพเจ้าชื่อว่าปภากโรข้าพเจ้าชื่อว่าตปะสีโลดังนี้ต่อแต่นั้นท่านจะสวดถามถึงชื่อของพระอุปัชฌาย์เธอทั้งสองเป็นภาษามคธว่า โกนามะเตอุปัชฌาโยแปลว่าอุปัชฌาย์ของเธอชื่ออะไร ก็คือหมายเอาตัวของเราแล้วพึงตอบท่านเป็นภาษามคธเช่นเดียวกันว่า อุปัชฌาโยเมพันเตอายัสสมา วิสุทธสีโลนามะดังนี้รับของกันว่าอามะพันเต
อามะ ภันเต
แปลว่าข้าแต่ท่านผู้เจริญพระอุปัชฌาย์ของข้าพเจ้าชื่อว่าวิสุทธศีละผู้มีอายุดังนี้ต่อไปนี้ฉันจะได้บอกบาตรและไตรจีวร ซึ่งเป็นเครื่องบริขารซึ่งเป็นสมณะบริขารเพื่ออธิษฐานใช้ในความเป็นพระในทางพระพุทธศาสนาสืบต่อไป ขอเธอทั้งสองได้ตั้งใจรับเหรียญตามที่บอก ดังต่อไปนี้ขยับเข้ามาเลยครับ ปฐมังอุปชังกาหาเปตโพ อุปสังฆาเปตวาปัตตจิวรังอาจิกิตพันติอิทังอุปสัมปทายะ ปุริมาติจังภควตาวุตัง ตันทานิมยาเตอุปัฏฐาเยนะสัทธาปตาติปเนนะอนุทานตัพพัง โห ติ ตังโว สักกัจจัง โสตัพ พัง
อามะพันเตพร้อมกันอามะพันเต
เอามือซ้อนจับขึ้น มือขึ้น อายันเตปัตโต
อามะพันเต อามะพันเต
นี่คือบาปของเธอ อายังสังฆาติ
อามะพัน อามะพันเต
นี้คือผ้าสังฆาติหรือผ้าห่มซ้อนของเธอ อายังอุตราสังโฆ
อามะพันเต อามะพันเต
นี้คือผ้าอุตราสงผ้าจีวรหรือผ้าห่มของเธอ อายังอันตรวาสโก
อามะพันเต อามะพันเต
นี้คือผ้าอันตรวาสกผ้าสบงหรือผ้านุ่งของเธอ เอา
เอาเลย
เอาเลย
นะ
ยกมือ อัจฉะอโมมิโอกาเสติตา หิขอเธอจงยกออกไปเลยณโอกาสนั้น อายันเตปัตโต
อามะพันเต
นี้คือบาปของเธออายังสังฆาติ
อามะพันเต
นี้คือผ้าสังฆาติหรือผ้าห่มซ้อนของเธออายังอุตราสังโฆ นี้คือผ้าอุตราสงผ้าจีวรหรือผ้าห่มของเธออายังอันตรวาสโก นี้คือผ้าอันตรวาสกผ้าสบงหรือผ้านุ่งของเธอ อัน อัจฉะอโมมิโอกาเสติตา หิขอเธอจงยกออกไปยืนณโอกาสนั้น เก่งมากเลย
อุกาสวันทามิพันเตสัพพังอปราทังธรรมตเมพันเตมยากตังปุญญาสามินาอนุโมทิตพังสามินากตังปุญญังไมหัง ตาตบัง สาธุสาธุสาธุ อนุโมทามิ นะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ โสนาโต เมภันเตสังโฆ ปภาคโรจาตปาสิโรจา อายสมโตวิสุทธาสีรัสสะอุปสัมปทาเบกา ยาทิสังกัสสะปตะกรัง อาหัง ปภาคโรจาตปาสิโรจา อนุสาสยัง โล โลนาสิปภาคระอายันเตสัตตะกโรพุทธกโร ยังชาตังตังมทาสติพุทธเต สันตังอธิติวัตพังอาสันตังอธิติวัตพังมาโควิทาสิมาโคมุโคอโหสิเอวันตังพุทธิสันติสันติเต เอวรูปา อาภาธาพุทธังนัตถิพันเต ขันโล นัตถิพันเต
นาทิพันเต
อิราโส
นาทิพันเต
โสโส
นาทิพันเต
อัปปมาโร
นาทิพันเต
มาโนโสสิอามะพันเต
อามะพันเต
อุริโสสิ
อามะพันเต
อุทิโสสิ
อามะพันเต
อานาโนสิ
อามะพันเต
นาสิลาสัมปโต
อามะพันเต
อานุญาตุสิมาตาปิตุหิ
อามะพันเต
ปาริปุณวิสติวัสโสสิ
อามะพันเต
ปาริปุณเตปตาจีวรัง
อามะพันเต
อินนาโมสิอาหังพันเต
อหังพันเต
ปภาคโร
ปภาคโร
นามะ
นามะ
โกนามะเตอุปชายโย อุปชายโยมิ
อุปชายโยมิ
พันเต
พันเต
อายสมา
อายสมา
วิสุทธสีโล
วิสุทธสีโล
นามะ
นามะ
โยสุนาสิตปะสีระอายันเตสัตตกโรพุทธกโร ยังชาตังตังสังยังปฏิปุชันเต สันตังอธิติวัตพังอาสันตังอธิติวัตพังมาโควิตาสิมาโคมาโคอโหสิเอวันตังพุทธิสันติสันติเต เอวรูปา อาภาทากุตัง
นัตถิภันเต
กันโล
นัตถิภันเต
กิราโส
นัตถิภันเต
โสโส
นัตถิภันเต
อัปปมาโร
นัตถิภันเต
มโนโสสิ
อามะ
อามะภันเต
ปุริโสสิ
อามะภันเต
ปุจิโส สิ
อามะภันเต
อานาโนสิ
อามะภันเต
นัสสิลาสปโต
อามะภันเต
อานุญาโตสิมาตาปิตุหิ
อามะ
อามะภันเต
ปริปุณวิจติวโสสิ
อามะภันเต
ปริปุณเตปตจีวรัง
อามะภันเต
กินนาโมสิ
อาหังพันเต
อามะภันเต
ตัปปะสีโล
ปัปปะสีโล
นามะ
นามะ
โกนามเตอุปชายโย
อุปชายโยเม
อุปชายโยเม
ภันเต
ภันเต
อายสมา
อายสมา
วิสุทธสีโล
วิสุทธสีโล
อามะ
อามะ นามะ
ตัว สุนาตัวเมียบันเตสังโฆ ปายัญจะ ปะภากโร จะ ตปะสีโรจะ อายสมโตวิสุทธสีลสาอุปสัมปทาเปกา อนุสิทธาเตมายา ยาปิสังกัสสะปะตะกลัง ปะภากโรจะตปะสีโรจะ อาคัจจิงอาคัจฉตถา
เดินเข้ามาเดินเข้ามา ต้องผม น้องก็ลงพระสงฆ์เราก็ลง ต่อไปน้องมาเพื่อขออุปสมบทต่อหมู่สงฆ์นะ
สังฆัมพันเต
สังฆังพันเต
อุปสัมปทัง
อุปสัมปทัง
ยาจามะ
ยาจามะ
อุลุง
อุลุง
ปตุโนพันเต
ปตุโนพันเต
สังโฆ
สังโฆ
อนุกัมปัง
อนุกัมปัง
อุปาทายะ
อุปาทายะ
ทุติยัมปิ
ทุติยัมปิ
พันเตสังฆัง
พันเตสังฆัง
อุปสัมปทัง
อุปสัมปทัง
ยาจามะ
ยาจามะ
อุลุง
อุลุง
ปตุโนพันเต
ปตุโนพันเต
สังโฆ
สังโฆ
อนุกัมปัง
อนุกัมปัง
อุปาทายะ
อุปาทายะ
ตติยัมปิ
ตติยัมปิ
พันเตสังฆัง
พันเตสังฆัง
อุปสัมปทัง
อุปสัมปทัง
ยาจามะ
ยาจามะ
อุลุง
อุลุง
ปตุโนพันเต
ปตุโนพันเต
สังโฆ
สังโฆ
อนุกัมปัง
อนุกัมปัง
อุปาทายะ
อุปาทายะ
บัดนี้ อุปสัมปทาเปกะชื่อว่าปภากโร และอุปสัมปทาเปกะชื่อว่าตปะสีโล ได้เข้ามาขออุปสมบทต่อหมู่สงฆ์ณพัทธสีมาวัดบุจลินทาราม ต่อไปนี้ประธานสงฆ์พระอุปัชฌาย์ จะได้ประเดียงสงฆ์ทั้งหมดณพัทธสีมาแห่งนี้ได้รับรู้รับทราบและเป็นสักขีพยาน ในการเข้ามาขออุปสมบท ชื่อว่าปภากโรและอุและอุปสัมปทาเปกะชื่อว่าตปะสีโล เมื่อพระเดียงสงฆ์เสร็จแล้วขอให้พระสงฆ์ทั้งหมดณพัทธสีมาแห่งนี้ จงได้ ให้ศรัทธาจงให้สาธุศรัทธาสาธุการขึ้นให้พร้อมกันณที่ประชุมสงฆ์ทุกทุกรูปเป็นลำดับต่อไป อิทานิโพพันเต อายัญจะปภากโร อายัญจะตปะสีโล มะมะอุปสัมปทาเตขา อุปสัมปทานตาตังธรรมนา สังฆังยาจันติอหังสัพพมิมังสังฆังปัจเจสามิสาธุปันเตสัพโพยังสังโฆ อิมันจะปภาอิมันจะปภากรังนามะสมณเณรังอิมัน จะตปะสีลังนามะสมณเณรังอันตรายิเกนะเมปุจิตวาตัตถะปัตถะพัลลตังยัตตวา ยัตติจตุเถนะกัมเมนะอกุเตนะทานาระเหนะอุปสัมปาเทมาติ กัมมะสันนิตานังอโร ตุ
สาธุ สุ สุนาโต เนภันเตสังโฆ อายัญจะปะภาคโร อายัญจะตปะสิโร อายัสมโตวิสุทธาศิลาสาอุปสัมปทาเปกขา ยาทิสังกัสสะปะตะกลังอาหังปะภาคโรจะตปะสิโรจะ อันตรายิเกตัมเมปุจริยัง ถามที่เราหัวเด้อ สุ สุนาสิปะภาคาระอายันเตสัตถคโรพุทธคโร ยังชาตังตังพุทธามิสันตังอธิติวัตพังอาสันตังอธิติวัตพังสันติเท เทวรูปา อัปภาทา กุฏทังนัตถิพันเต
นาทิพันตี
คันโล
นาทิพันตี
กิราโส
นาทิพันตี
โสโส
นาทิพันตี
อัปปมาโร
นาทิพันตี
มาโนโสสิอามะคันเต
อามะพันตี
ปุริโสสิ
อามะพันตี
โหติโสสิ
อามะพันตี
อานาโนสิ
อามะพันตี
นาสิลาสัพพโต
อามะพันตี
อานุญาตุสิมาตาปิตุหิ
อามะพันตี
ปาริปุณวิสติวัสโสสิ
อามะพันตี
ปาริปุณเตปตาจีวรัง
อามะพันตี
กินนาโมสิอหังคันเต
อหังพันตี
ปภาคโรนามะ
อโภ
ปภาคโร
ปภากโร
นามะ
นามะ
โวนามะเตอุปชายโย อุปชายโยเม
อุปชาโยเม
คันเต
พันเต
อายสมา
อายัสมา
วิสุทธสีโล
วิสุทธสีโล
นามะ
นามะ
สุ สุนาสิตาปาสีระอายันเตสัตตคโรพุทธคโร ยังชาตังตังพุทธามิสันตังอธิติวัตพังอาสันตังอธิติวัตพังสันติเท เทวรูปา อาภาทา พุทธัง
พันติ
นัตถิภันเต
คันโล
นัตถิภันเต
กิราโส
นัตถิภันเต
โสโส
นัตถิภันเต
อัปปมาโร
นัตถิภันเต
มาโนโส